สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มสัญชัยทนไม่ไหวหลังธัญญาเปิดใจเป๊กสัญชัยมีเมียน้อยซัดแรงอิงอิงกลางรายการสำหรับประเด็นร้อนแรงระหว่างธัญญ่า ธัญญาเรศเมียหลวงลวงสังหารกับนักศึกษาสาวหน้าใสอิงอิงอิงณภัสร์จนสาวธัญญาต้องออกมาแถลงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นชี้แจงความสัมพันธ์ของอิงอิงและเป๊กสัญชัยที่เผยว่าเด็กคนนี้อยู่ไม่เป็นและมาวุ่นวายเธอตลอดที่ผ่านมาแม้จะมีการเตือนไปแล้วหลายครั้งก็ตามและครั้งนี้วุ่นวายกับน้องลียาลูกสาวสุดที่รักจึงต้องขอออกมาปกป้องลูกด้วยวิธีของตัวเองล่าสุดทางด้านสาวธัญญาได้เดินทางไปให้สัมภาษณ์กับรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยซึ่งช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ได้พูดถึงการที่อิงอิงคู่กรณีของสาวธัญญาได้โพสต์รูปคู่กับสาวธัญญาพร้อมกับลงแคปชั่นเหน็บว่าเหม็นงานนี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับทนไม่ไหวถามแรงสาวธัญญาว่าเคยถามไหมว่ามึงเหม็นอะไรทำเอาสุดปากกันทั้งห้องส่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ